การประเมินคุณแม่หลังคลอดหลัก สิบสาม B สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Athicha Yodmead รหัสนักศึกษา หกสามหนึ่งสองศูนย์หนึ่งหนึ่งหกสี่ ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาสาธิต การประเมินมารดาหลังคลอดหลัก สิบสาม B นะคะ โดย B แรกนะคะจะเป็น background นะคะ คุณแม่ชื่ออะไรคะ
หนึ่งสตรีปราบพเซนค่ะ
คุณแม่อายุเท่าไหร่คะ
สามสิบสองค่ะ
คุณแม่ประกอบอาชีพอะไรคะ
รับราชการค่ะ
คุณแม่เคยใช้ยาคุมกำเนิดไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
ครรภ์นี้เป็นครรภ์ที่เท่าไหร่แล้วคะ
ครั้งที่หนึ่งค่ะ
คุณแม่มีโรคประจำตัวไหมคะ
ไม่มีค่ะ
คุณแม่มีประวัติการผ่าตัดไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ครอบครัวคุณแม่เป็นโรคทางพันธุกรรมไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ของเต้านมนะคะ
B ที่สองนะคะ Body Condition ภาวะทั่วไปนะคะ
โดยจะคลำบนออกรูปก้นหอยนะคะ
เราจะดูบริเวณเปลือกตาของคุณแม่นะคะ ว่ามี
ค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะประเมินหัวนมของคุณแม่นะคะโดยใช้วิธี roller test นะคะ
ภาวะซีดหรือไม่นะคะแล้วก็ดูว่าใบหน้าของคุณแม่สดใสหรือไม่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ เปลือกตาของคุณแม่ไม่มีภาวะซีดนะคะ
ค่ะ
ใบหน้าของคุณแม่สดใสดีนะคะและคุณแม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ค่ะ
แต่ถ้าหากไม่โผล่ขึ้นมานะคะแสดงว่าความยาวของหัวนมนะคะ
สามนะคะ Body Temperature Blood Pressure นะคะ อุณหภูมิร่างกายของคุณแม่นะคะ จะต้องไม่เกิน สามสิบแปด องศาค่ะ บี พี ของคุณแม่นะคะ จะอยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ครั้งต่อนาทีนะคะ ถ้าเกิน หนึ่งร้อย ครั้งนะคะ แสดงว่าคุณแม่อาจเกิดภาวะตกเลือดได้ ความดันโลหิตต่ำนะคะ อาจเกิดจากการเสียเลือดนะคะ
โอ้โหรวยออกไฟ
สี่นะคะ Breast and Lactation นะคะ
นักเป็นแมน
เราจะประเมินลักษณะ
ไปนะ ห้าโลกเหรอ
และเต้านมของคุณแม่นะคะ โดยเราจะคลำเต้านมของคุณแม่นะคะ เป็น เอ่อคลำบริเวณเต้านมของคุณแม่โดยใช้นิ้วชี้
มันต้องโทรหาแม่มาลัย
นิ้วกลาง นิ้วนางคลำเป็นรูปก้นหอยนะคะ ว่าพบก้อนอะไรหรือเปล่านะคะ ค่ะ
อืม
ลักษณะเต้านมของคุณแม่ปกติดีนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะตรวจในเรื่องของภาวะหัวนมสั้นนะคะ
ว่ามันไม่มีใครเก่งกว่า
โดยเราจะใช้ นิ้วชี้กับนิ้วโป้งนะคะ หยิบบริเวณหัวนมของคุณแม่นะคะ
มันจะมีห้องให้นักศึกษาที่สามารถค้นคว้าได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงอะ
ถ้าหยิบติดแสดงว่าหัวนมคุณแม่ปกติดีนะคะ
การเรียนถึงจะเสนอได้
แต่ถ้าหยิบไม่ติดแสดงว่าหัวนมของคุณแม่สั้นนะคะ
ที่มันได้คอมพิวเตอร์อยากได้อะไรไหมถ้าอยากได้อะเขียนไปเลยไป
หัวนมของคุณแม่ปกติดีค่ะ
แมน
ห้านะคะ Belly and Fundus นะคะ
มันว่ามือถือไงทำตาม กูใช่ไหม
หน้าท้องและยอดมดลูกนะคะ มดลูกจะกลับเข้าสู่อุ้งเชิงกราน ประมาณวันละ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง นิ้วต่อวันนะคะ เจ็ด วันหลังคลอดระดับมดลูกจะอยู่จะอยู่ระหว่างหัวหน่าวและสะดือนะคะ สอง วีค คลำไม่พบก้อนที่หน้าท้องสู่ปกติ หก นะคะ Bladder กระเพาะปัสสาวะนะคะ ตรวจดูการคั่งค้างของปัสสาวะนะคะ ถ้าปัสสาวะน้อยกว่าหนึ่งร้อยมิลลิลิตรต่อสี่ชั่วโมง
ตอนแรกบอกให้มันไปมันก็ต้องมาคนเดียวนี่นะ
ให้สงสัยว่ามีปัสสาวะคั่งค้างอยู่ อาอาจทำให้เสี่ยงโอกาสติดเชื้อได้ค่ะ เจ็ด นะคะ Bleeding and Lochia ตรวจดูน้ำคาวปลาที่ไหลออกมานะคะว่ามีกลิ่นมีสีหรือไม่ค่ะ แปด นะคะ dot tom ฝีเย็บและตับอ่อน แผลฝีเย็บไม่แดงไม่บวมไม่ช้ำนะคะ แผลไม่แยกเย็บสม่ำเสมอกันดีนะคะ เก้า นะคะ ดู สภาพจิตใจมารดาหลังคลอดหนึ่งถึงสองวันแรก
หนูไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาอยู่กันกี่คนนะน่าจะประมาณ
จะมีพฤติกรรมสนใจตัวเองพึ่งพาแต่ผู้อื่น
โอเคค่ะ
หลังจากนั้น สิบ วัน มารดาจะสนใจทารกมากขึ้นค่ะ
มึงเอา
สิบ Bowel movement ฟังเสียงของลำไส้ โดยเราจะเคาะบริเวณท้องของคุณแม่นะคะ ท้องของคุณแม่ไม่มีลมไม่มีอาการท้องอืด ท้องของคุณแม่ปกติดีค่ะ
วัตถุประสงค์นะคะเพื่อตรวจดูลักษณะ
สิบเอ็ด Baby ทารกค่ะ เราจะดูลักษณะของใบหน้านะคะว่าสมมาตรกันดีหรือเปล่า ดูลักษณะของผิวนะคะว่าซีดเหลืองหรือไม่
มันเป็นสัปดาห์นรกของเรา
แล้วก็ดูอัตราการหายใจนะคะ สิบสอง นะคะ Bonding and Attachment นะคะ หลังคลอดมารดามีสัมพันธ์ที่ดีกับบุตรนะคะ
อยู่ ห้องมารดาทารกค่ะ
ให้นมบุตรและนอนกับบุตร ครอบครัวสามีมาเยี่ยมนะคะ
หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะแม่
ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นหลักการตรวจบี
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ที่ สิบสามนะคะ หรือว่า Belief Model นะคะ หลังจากคุณแม่กลับบ้านไปนะคะ คุณแม่จะมีการรับประทานอาหารอย่างไรบ้างคะ
B ที่สิบสามนะคะ Baby
เน้นรับประทานอาหารที่บำรุงน้ำนมค่ะ
ค่ะ หลังจากกลับบ้านไปคุณแม่ทำการอยู่ไฟไหมคะ
อยู่ค่ะ
อ่า แล้วการเลี้ยงดูบุตรคุณแม่จะมีการให้นมบุตรไหมคะ
ให้ค่ะ
ค่ะ ดิฉันขอจบการสาธิต การประเมินมารดาหลังคลอดหลัก สิบสาม บี ค่ะ ดิฉันขอจบการสาธิตการประเมินมารดาหลังคลอดหลักสิบสาม
ค่ะ B ที่สิบสามนะคะ Baby ค่ะเป็นการประเมินทารกนะคะโดยเราจะประเมินศีรษะใบหน้าผิว
บีไว้เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ